ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เลนี่มองว่าลัมเมนยังไม่ดีพอที่จะเป็นนายทวารมือหนึ่งเฝ้าเสาให้กับแมนยูล่าสุดทางด้านเลเน่มิลเลนสตีนได้ออกมาเปิดประเด็นถึงตัวของเซนเนอร์ลัมเมนนะครับโกหนุ่มชาวเบลเยียมโดยพูดถึงตัวของลัมเมนว่ายังไม่ดีพอที่จะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยยกตัวอย่างทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกนะครับว่าล้วนแต่มีผู้รักษาประตูชั้นยอดทั้งนั้นหลังจากที่ตัวของเซนเนอร์ลัมเมนย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อเข้ามาแทนที่อังเดโอนาน่าผู้ไม่ค่อยรักษาประตูของแมนยูหลังจากที่ตัวของโอนาน่าโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากความผิดพลาดที่มักจะก่อขึ้นบ่อยครั้งและสุดท้ายตัวของโอนาน่ารับสภาพมือสองไม่ไหวนะครับจนต้องย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวในซูเปอร์ลีกตุรกีแม้ว่าการย้ายมาร่วมทีมแมนยูตัวของลัมเมนผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ตัวของลัมเมนจะสามารถสร้างความประทับใจด้วยฟอร์มการเฝ้าเสาที่ดูดีและดูน่าไว้วางใจมากกว่าอังเดโอนาน่าหรือว่าอันตายบายินดีจนตอนนี้สามารถเบียดแย่งตำแหน่งของบายินดีขึ้นมาเป็นตำแหน่งมือหนึ่งของแมนยูนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวของมิลเลนสตีนซึ่งเคยทำงานภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเชื่อว่าแม้ลัมเมนจะมีศักยภาพที่จะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากในอนาคตแต่เขากลับมองว่าตัวของลัมเมนยังไม่พร้อมที่จะมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมคิดว่าในทีมแมนยูยังมีผู้เล่นหลายคนที่ผมคิดว่ายังไม่ดีพอสำหรับสโมสรแห่งนี้พวกเขาเสียประตูมากเกินไปและทุกทีมในลีกก็วิเคราะห์เรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าคุณดูทีมระดับท็อปอย่างอาร์เซนอลพวกเขามีผู้รักษาประตูดีมากลิเวอร์พูลก็มีผู้รักษาประตูที่ดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงแมนซิตี้ที่ลงทุนซื้อดอนนารุม่ามาเฝ้าเสาแต่ว่าแมนยูยังไม่ดีพอผู้รักษาประตูของพวกเขายังไม่ดีพอผมคิดแบบนั้นและผมคิดว่าแมนยูควรที่จะซื้อผู้รักษาประตูระดับท็อปเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าเลเน่มิลเลนสตีนระบุนอกจากนี้ยังมีรายงานเสริมว่าตัวของอังเดโอนาน่าผู้ไม่ค่อยรักษาประตูที่ตอนนี้ตัวของโอนาน่าถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับแทบซอนสปอร์ดูเหมือนว่าตรงเป็นตุงจะยังมีหวังนะครับที่จะกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมปีศาจแดงอีกครั้งภายใต้กุนซือคนใหม่ในฤดูกาลหน้าและยิ่งถ้าหากแมนยูได้โค้ชที่มีแนวทางขึ้นบอลจากแนวหลังเข้ามาคุมทีมตัวของโอนาน่าก็จะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองที่จะแย่งมือหนึ่งของทีมกลับคืนมาดูแล้วตัวของโอนาน่าก็ยังมีความหวังอยู่นะครับว่าเจ้าตัวจะกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมปีศาจแดงอีกครั้งแต่เชื่อว่าแฟนปีศาจแดงไม่อยากได้กลับมาอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าในตอนนี้ตัวของลัมเมนจะยังไม่ใช่ผู้รักษาประตูระดับท็อปแต่เชื่อว่าถ้าเก็บประสบการณ์เพิ่มตัวของลัมเมนน่าจะสามารถยึดตำแหน่งมือหนึ่งเฝ้าเสาให้กับแมนยูยาวๆอย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับเห็นด้วยกับเลเน่หรือไม่ที่มองว่าแมนยูควรที่จะมีผู้รักษาประตูที่ดีกว่านี้ แล้วแมนยูควรซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเฝ้าเสาหรือไม่ หรือมองว่าใช้ลัมเมนต่อไปแล้วเอาเงินไปเสริมนักเตะตำแหน่งอื่นน่าจะดีกว่า ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับคิดการใหญ่ แมนยูเล็งดึงพาเมอร์เป็นตัวแทนบรูโน่ซัมเมอร์หน้า เชื่อว่าเชลซีปล่อยแน่หากตัวเลขโดนใจสำหรับพาเมอร์ถ้าได้มาร่วมทีมก็ดีนะครับ แต่ก็แปลกๆเหมือนกันนะครับว่าฤดูกาลนี้ตัวของพาเมอร์เจ็บบ่อยแทบไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ กลัวว่าถ้าแมนยูไปซื้อมาจะเป็นแบบเมสันเมาท์นอนจีบพยาบาลไปสองปีเต็มๆเพิ่งจะได้กลับมาลงสนามให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้เท่านั้นสำหรับเมสันเมาท์ล่าสุดวันที่ สิบหก มกราคมไซมอนสโตนนักข่าวอาวุโสจากสื่อ บี บี ซี Sport รายงานว่าบรูโน่กัปตันทีมปีศาจแดงตัวของนักเตะจะไม่ย้ายออกจากแมนยูในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน หลังจากมีกระแสเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าตัวของบรูโน่อาจจะอำลาทีมนับตั้งแต่รูเบนอโมริมถูกปลดและมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ชเกิดขึ้นภายในทีมแมนยูแต่ล่าสุดทางด้านป๋าสโตนได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าตัวของบรูโน่จะไม่อำลาทีมกลางฤดูกาลอย่างแน่นอน แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่แน่นะครับ โดยมีรายงานว่าตัวของบรูโน่จะประเมินสถานการณ์ของตัวเองกับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ว่าจะยังมีอนาคตในแผนของกุนซือคนใหม่หรือไม่ และเมื่อถึงเวลานั้นสัญญาของบรูโน่จะเข้าสู่ปีสุดท้ายกับแมนยูและก็มีโอกาสไม่น้อยนะครับที่ทางด้านสโมสรแมนยูจะตัดสินใจขายบรูโน่เพราะเนื่องจากมองว่าตัวของนักเตะอายุเยอะแล้ว รวมไปถึงคาเซมิโร่ที่จะหมดสัญญาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน และถ้าหากแมนยูต้องเสียบรูโน่เดอะแบกของทีมแน่นอนว่าแมนยูจะต้องมองหาเดอะแบกคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ ล่าสุดทางด้านเดอะการ์เดียนสื่ออีกเจ้ารายงานว่าทีมปีศาจแดงพร้อมที่จะทุ่มทุนเพื่อคว้าตัวโคพาเมอร์ตัวรุกของเชลซีมาปั้นเกมแทนบรูโน่ในฤดูกาลหน้า โดยตัวของพาเมอร์แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสตาร์ชั้นนำของทีมสิงห์บลูนับตั้งแต่ที่ตัวของพาเมอร์ย้ายจากเรือใบสีฟ้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์และสร้างผลงานทำไปแล้วถึง สี่สิบเจ็ด ประตูกับ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า นัดในทุกรายการให้กับเชลซี โดยที่ผ่านมาก็มีข่าวออกมาตลอดนะครับว่าเจ้าหนูพาเมอร์เป็นแฟนตัวยงของทีมปีศาจแดงมาตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งเดอะการ์เดียนเผยว่าเซอร์จิมหุ้นส่วนของแมนยูเองก็ชื่นชอบโคพาเมอร์และเล็งที่จะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมนะครับโดยหวังให้เข้ามาปั้นเกมแทนบรูโน่แฟร์นันด์โดยในรายงานเผยต่อไปว่าทีมปีศาจแดงอาจจะต้องทุ่มเงินไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อพาเมอร์ซึ่งคาดว่าคือตัวเลขที่เชลซีจะปล่อยนักเตะของเขา แต่อย่างไรก็ตามต้องดูต่อว่าในครึ่งหลังของซีซั่นตัวของนักเตะจะสามารถกลับมาโชว์ผลงานได้หรือไม่นะครับหลังจากหายหน้าไปจากอาการบาดเจ็บทำให้ในฤดูกาลนี้ตัวของพาเมอร์เพิ่งได้ลงสนามไปเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้นและเพิ่งทำได้ สาม ประตูนะครับยังไม่มีแอสซิสต์แม้แต่ลูกเดียวซึ่งถ้าหากผลงานยังไม่ดีขึ้นแมนยูก็อาจจะต้องไปมองหาตัวเลือกอื่นแทนหากเสียบรูโน่ไปจริงๆสำหรับโคพาเมอร์ถ้ายังเจ็บแบบนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่น่าเสี่ยงนะครับเพราะถ้าจะไปทุ่มซื้อราคา เก้าสิบ ล้านปอนด์มาร่วมทีมแอดมินมองว่าน่าจะซ้ำรอยเมสันเมาส์ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอามัดเอมโบโมหวนซ้อมแมนยูหลังล่วงเอฟคอนล่าสุดทั้งอามัดและเอมโบโมสองตัวรุกของแมนยูกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เรียบร้อยหลังจากที่ทีมชาติของพวกเขาตกรอบแอฟริกาคัพออฟเนชั่นโดยทั้งสองเดินทางไปช่วยทีมชาติของพวกเขาทำศึกแอฟคอนที่ประเทศโมร็อกโกและสามารถผ่านเข้าไปจนถึงรอบก่อนรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามไอวอรี่โคสต์และแคเมรูนจอดป้ายเพียงแค่รอบก่อนรองชนะเลิศเท่านั้นทำให้ทั้งสองนักเตะสามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวลงสนามพบกับเรือใบสีฟ้าโดยที่ทั้งสองนักเตะได้ลงซ้อมภายใต้กุนซือคนใหม่หลังจากที่ตัวของไมเคิลคาริกเข้ามารับตำแหน่งกุนซือแมนยูชั่วคราวสำหรับการกลับมาของเอมโบโมและอามาดถือว่าถูกช่วงเวลาพอดีเพราะว่าจากนี้ไปแมนยูจะต้องพบกับโปรแกรมที่หนักอย่างต่อเนื่องพอผลเกมพบกับแมนซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้แมนยูจะต้องออกไปเยือนจ่าฝูงอาร์เซนอลต่อโดยปัจจุบันทีมปีศาจแดงหลังอันดับเจ็ดในตารางคะแนนหลังเสมอมาสามเกมติดต่อกันในเกมลีกแต่ก็มีแต้มตามหลังอันดับสี่แบบลิเวอร์พูลอยู่แค่สามคะแนนเท่านั้นทั้งนี้ทีมของไมเคิลคาริกจะยังขาดแนวรับคนสำคัญอย่างนุสแซมัสราวีเนื่องจากว่าตัวของมัสราวีจะต้องช่วยทีมชาติโมร็อกโกเข้าชิงชนะเลิศส่วนมัตไทเดลิกแนวรับคนสำคัญก็ยังเจ็บไม่หายสักทีและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ